เดอะเจี๊ยกอ่ะ
แล้วใช้ใช้สนับมือปะเนี่ย
ไม่มีไม่มี สเต็ปเดอะเจี๊ยกอ่ะ
เฮ้เอาว่ะ เจ็บนอนเหรอ
เออเดอะเจี๊ยกอ่ะเรียกว่า นอนเหรอ นอนเหรอ เดอะเจี๊ยกอ่ะเดอะเจี๊ยกอ่ะ เดอะเจี๊ยก เอ้ยหนีไปไหนอ่ะไอ้หนีไปไหนอ่ะ
ไอ้เก้
เดอะเจี๊ยกอ่ะ เดอะเจี๊ยก
โดนได้ไงวะ
เดอะเจี๊ยกสเต็ปเดอะเจี๊ยกสเต็ปเดอะเจี๊ยกอุ้ยเหี้ยเหี้ย
ทำไมกูเปิด
อืม
อืม อืม
อ่ะ
คุณนะ
มา สุดตายเว้ย เอ้ยสเต็ปเดอะเจี๊ยกเกิดใหม่มาเกิดใหม่มา <laughs>
เสียเสียเสีย fame point ปะเนี่ย
ไม่เสียไม่เสีย เตะเดอะเจี๊ยกอะ เดอะเจี๊ยกเหรอ เดอะเจี๊ยกเตะเดอะเจี๊ยก <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยจะตาย
เจี๊ยกเดอะเจี๊ยก เดอะเจี๊ยกเหรอ
อ่า ไอ้เหี้ยหลับเลยอ่ะมันมียิงปืนอะไรเหมือนพีบีเลยได้ไหมไอ้เหี้ย
อ่ะ
เอ้ย มึงทำอะไรตรงศพกูอ่ะ มึงขย้ำขยี้ปี้ศพกูเลย อุ้ย
อืม
เอ้ย เอ้ย <laughs>
เฮียเหนื่อย
เอ้ย เดอะเจี๊ยกเหรอ
เงาไม่ทันกูเหนื่อย
เดอะเจี๊ยกเหรอ
กูเหนื่อย
เดอะเจี๊ยกเหรอ
ไอ้เหี้ยเหนื่อยแบบ ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวเจี๊ยกอ่ะ
เดอะเจี๊ยกก็คือ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันอีเชมันพูด
เดอะเจี๊ยกเหรอ
เออเด็บลิง
เดอะเจี๊ยกเหรอ
เดอะเจี๊ยกเหรอ
เจ็บลิงเหรอโอ๊ย
เดอะเจี๊ยกเหรอ
ไอ้เหี้ยหลับไอ้สัตว์หลับ
ล้มเหรอ
ไอ้อย่าซ้ำดิอย่าซ้ำดิเอ้ยเอ้ยลูกผู้ชายก็ไม่ซ้ำกัน
หลับเหรอ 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 เออ เดอะเจี๊ยก เดอะเจี๊ยก เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ย เอ้ย
มึง มึงได้ใจเหรอ มึงได้ใจเหรอ
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเดอะเจี๊ยก
มาดิ
เออเสร็จเดอะเจี๊ยก
นอนเหรอนอนเหรอ
เออ
นอนเหรอ
ไอ้เหี้ยเสร็จเดอะเจี๊ยกอ่ะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นอนเหรอ นอนเหรอนอนเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรวะ หลับ หลับเหรออ่า เฮ้ย หลบหมัดดิ
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยอะไรวะ
หลบหมัดดิ
เฮ้ยทำไมมันอยู่ไกลต่อยกูโดนอ่ะ กูหนาวไอ้สัตว์ เออ
สเตเดเจี๊ยก เดเจี๊ยก เอเจี๊ยก เจี๊ยก
เชี่ยอะไรวะ
เจี๊ยก เออเออ เออ เดเจี๊ยก เดเจี๊ยก เดเจี๊ยกไอ้เหี้ย โอ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย หลบเก่งนะมึงอ่ะ เฮ้ยอยู่ได้ไงอ่ะ
นี่สัตว์ วันพัน
วันพันแมน
วันพัน
วันพันแมน
วันพัน
วันพันแมน
วันพัน
วัน
วันพัน วันพัน
เดยวเจี๊ยกเหรอไอ้ยมันนานยังวะ ห้านาทีเลยเหรอ เอากูคุ้มเลยเหรอ เอาคุ้มเลยเหรอ
เจี๊ยบ
เดอะเจี๊ยกเหรอ
อ่ะ
เสียเดอะเจี๊ยกอ่ะ เสียเดอะเจี๊ยก เดอะเจี๊ยก เดอะเจี๊ยก
รู้ว่า เหมือนตัวมันทะลุอ่ะ
สเต็ปเดอะเดอะเจี๊ยกสเต็ปเดอะเจี๊ยก
เออเจี๊ยบ เออเจี๊ยบเหรอ
เดอะเจี๊ยกเหรอไอ้เดอะเจี๊ยก
เออเจี๊ยบเหรอ
เดอะเจี๊ยก
เออเจี๊ยบเดี๋ยวเจี๊ยบวันพัน
เฮ้ย กันพันเหรอ
โอ้ย
ขอคืนบ้างเด ขอคืนบ้างเด
เอาไปดิ
เอ้ยอย่าวิ่งเด
เอาไปดิ เอาไปดิ เอาไปดิเอ้ย เอาไปดิ ใช่
เดอะเจี๊ยก
เดอะเจี๊ยบเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ เดอะเจี๊ยกอ่ะเอ้ยเอ้ยถอดเสื้อเหรอ ถอดเสื้อแล้วนึกว่าเท่เหรอ ถอดเสื้อแล้วนึกว่า
โอ้ย
นึกว่าหล่อเหรอนึกว่าบอยเหรอมึงนึกว่ามึง มึงบอยเหรอวะ
เดอะเจี๊ยบเหรอ
บอยเหรอวะ
เดอะเจี๊ยบเหรอ
บอยเหรอวะ
เดอะเจี๊ยบเหรอโอ้ย เดอะเจี๊ยบเหรอ เดือดเจี๊ยบเหรอ
เดอเจี๊ย เฮ้ย
เดือดเจี๊ยบเหรอเราเรา
เอ้ยไอ้เหี้ยอย่าซ้ำเลยเราอย่าซ้ำดิเราอย่าซ้ำดิเอ้ยเราอย่าซ้ำดิ เอ้ย
ผู้ชายเปล่าเดี๋ยว
เดอเจี๊ย
เฮ้ย
เจี๊ยไปดิ
กูไม่ใช่ลูกผู้ชายสัตว์
เจี๊ยกันดิสเตเดอเจี๊ย
กูไม่ลูกผู้ชาย กูไม่ลูกผู้ชาย
เฮ้ย สุภาพบุรุษลูกตุ้นเสือนะ ต้องสเต็ปเดอะเจี๊ยกแล้วแหละ เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าอยู่จุดจุดเกิดสิวะ
เหี้ยแบบ ดักดักเกิดไม่ได้ไอ้สัตว์
แก๊งนักเกิดอะ เออเจี๊ย เดอเจี๊ย เฮ้ยมาดิมาดิเซเดอเจี๊ยเซเดอเจี๊ย
เดือดเจี๊ยบเหรอ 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 เดือดเจี๊ยบเหรอ
สเต็ปเดอเจี๊ยไงเดอเจี๊ยเดอเจี๊ย เดอเจี๊ย เดอเจี๊ย
แลกหมัดเปล่าแลกหมัดเปล่า
โอ้ยโดนหมัด ไอ้ แต่มึงใกล้ตายแล้วใช่ไหมล่ะไอเดอเจี๊ยกเอ้ยเอ้ยมาดิกดคลิกย้ำๆอ่ะ มาเด้ เตะเดอเจี๊ยก มาดิ
ไอ้สัตว์
มาดิ
ไปแล้วจ้าเอ้ย
หนึ่งหมา for you หนึ่งหมา for you
อืม
เหนือจริง
เดือดเจี๊ยบ
เดอจริงเหรอ
ไม่โดนได้ไงวะ ไปแล้วจ้า
เดอจริงเหรอ นี่ก็ฮ่า เดอจริงเหรอ เดอจริงเดอจริงเดอจริง
โอ้ยเอ้ยติดบ้าไอ้กูติดบ้า
เดอจริง เดอเดอ เดอจริงเหรอ
อืม
มาดิมาดิ
วันพัน ตามมือมามืดละ
เดอจริง
อ่า
หลับไปสิครับเพื่อคนที่คุณรักอ่ะ
เนี่ยตายแล้วใช่ไหมล่ะอีอี
กูเพิ่งโดนมึงหมัดเดียวเองเพื่อน
ไปแล้วจ้า
โดนหมัดบล็อกเองอย่างเงี้ยโดนหมัดเอ้ยเดอเจี๊ย เดอเจี๊ย โอ้ยเหี้ย
นี่ไง
สเต็ป แหลกเบา
เต็บลงตู่เปล่า
เดอเจี๊ย สเต็ปเดอเจี๊ยไอ้เหี้ย
หนอ
เอาใหญ่เลยใส่ใหญ่เลย
อึดจัง เยี่ยมันอึดจังวะ
กูใส่ใหญ่กูบัวขาวยังไงล่ะไอ้น้อง เฮ้ยโดนได้ไงอ่ะโดนได้ไงอ่ะ
นี่จุก จุก
โดนได้ไงอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอึดจังวะ ไอ้สัตว์มันอึดจังวะ
เล่น เล่นเหลือสองอ่ะ เสพเดอเจี๊ยกอ่ะ
อึดไปเปล่า
เฮ้ย เซฟเดอเจี๊ยกเหรอ เฮ้ยอย่า อย่า มึงเดือดเจี๊ยกกูเหรอมึงเดือดเจี๊ยกกูเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเอ้ย
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วไอ้สัตว์ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ใส่รัวๆได้ไงอ่ะ เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า
อืม
เกินไปเปล่า เกินไปเปล่า
โอเคมามันกันต่อ <laughs> ดีไหมอ่ะ ใส่กันเลยดิ
ไอเดินล่ะ
เออใส่กันเลยดิ
เดินหลัง
เอ้ยเดี๋ยว
สักหน่อยได้เปล่า
ไอ้เหี้ยเสือสีมา
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเจี๊ยกเหรอ
มีมันต้องมีหลายคนเหรอว่า
เดี๋ยวเจี๊ยกเหรอ